อ่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะนะคะเฮาสิเอาหลัก8ก่อน หลัก8นะคะ หลัก8ขอเอาลงจากหลัก7ก่อนดอกสำหรับหลัก7วันนี้ขอวงกลมที่73ขอวงกลมที่73เป็นยังคือต้องวงกลม73ทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าเลขเจาะนี่เดนี่เดนี่เด73นี่เด ก็วงกลมตัวเขียนมาตัวแดงจึงครึ่งประนันจะไม่วงกลม73ได้ชิงไง นะคะจะไม่วงกลม73ได้ชิงไง สำหรับ7วันนี้ย่านศูนย์มันลอยมานะคะ ในเมื่อเขามั่นใจหลัก8หลัก7แล้วหลักศูนย์นี่เขาก็ต้องแบบว่า กันมันไหวแน่บอกเลยว่าต้องกันมันไหว บอกกันมันไหวบ่ได้เด้เพราะว่ามันหลอดเล็ดหลอดมาดีอีหลีเลขติดศูนย์นี่ เลขติดศูนย์นี่ นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวคอยเบิ่งในโพยกันเด้อ คอยเบิ่งในโพยกัน70บ่น่าจะเบิ่นอีกดอกมื้อนี้ บ่น่าจะเบิ่นดอกนะ75นี่คือเป็นงามๆแต่74 75นี่งามเด้ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามัก74มากกว่า ค่อนข้างที่จะเป็น74มากกว่า กับ76ช่วงนี้เลขออกงามนะวันจันทร์ก็ออก วันจันทร์ก็ออกสวยวันนี้ก็ออกสวยเห็นบ่อันนี้คือแนวคนทักเขามาในกลุ่มแนวทางนี่หลายคนที่เฮ็ดบ่เป็นนะคะ เราได้หลัก7ไปแล้วนะคะ73มือนี้เลขงามงามขอเน้น สำหรับตัวเน้นทุกคนบอกว่าซ้ออันเลข1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่เนี่ย ให้4คู่หาคู่นี่เน้นให้แน่มักตัวใดสำหรับหลัก7เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะฟังลีลีนะคะฟังลีลีนะคะฟังลีลีนะคะมีไม่ได้มีกีให้ดูนะคะวันนี้นะคะแต่ว่าต้องฟังนะคะ เลข73งามงามมือนี้ฉันมีความรู้สึกว่าเลข73นี่ ค่อนข้างที่จะมา หลัก7ชอบ73กับ76เพราะเมื่อวานเป็น79มือนี้อาจจะปีนหัวตีลังกาฝ่า พามาเรื่องใดก็สร้างนะคะ น่าจะเป็นแบบว่า7 7 9แล้ว76มือนี้ขอเน้นไปที่73กับ76ฟังดีๆ73กับ76บักใส่หน้าแข้งไว้เขียนใส่หน้าผากไว้คันลืมเวลาซื้อเลขให้ไปซ่องกระจกว่ากูจะซื้อตัวใดซ้อสุมิบอกว่า73กับ76ค่อนข้างที่จะมาฟังแล้วนำไปคิดนะคะ สำหรับหลัก7เท่าใดแล้วอย่างแต่หลัก8จะติด33ไว้อยู่ คือติด33วะ83สนอกปอบซู ขอวงกลมที่83เพราะว่าเป็นเลขนี่เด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 83มันก็ต้องเลือด <coughs> เพราะเมื่อวาน88มื้อนี้บ่เป็น33ก็เป็น83แต่ค่อนข้างที่จะเป็น83มันบ่กล้าเป็น33ดอกแต่ว่ากติดไว้จัก5 บาทคูณ5 บาทในเด้อเลข33เด้อนะคะ เพื่อมันมานะคะเพื่อมันมาเพื่อมันมาเนาะ80ติดไว้ การเจาะเลขนะคะเลข0นี่คือยังไงก็ต้องเอาไว้นะคะโคโม่ไว้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันมักที่จะมาศูนย์ตลอดร้อยหลังเพราะว่าหอยหายสูตรไปแล้วนะคะน้อยพิเศษไม่ศูนย์ก็เบิ้ลน้อยพิเศษบ่ศูนย์ก็เบิ้ลพี่น้องคะนะคะมันสิมาโตเว้าผิดนั่นละมันสิมาโตเว้าผิดเลขสิออกหยังมันขึ้นอยู่น้ำปากข่อยนี่ล่ะมันบ่ขึ้นอยู่กับผู้อื่นดอกว่าซั่นซ้อถ้าเปรียบเทียบกับตำบักหุ่งกับเป็นตาตำส่วนนั่นล่ะมีหลายแนวบ่เบื่อว่าซั่นมันมีหลายแนวบ่เบื่อกะจริงกะจริงอยู่เด้แต่ว่ามันขี้แตกเด้มักหลายเด้อคุณแม่อารมณ์ดีนะคะอยู่ในกลุ่มแล้วจ้ามาเบิงสอดซื่อๆนะคะมาเบิงโหลดนะคะผู้ใดอยู่ใดฟังข่อยเว้านี่ผู้ใดบ่หัวนี่แสดงว่าผู้นั้นเป็นไข้นะคะกรุณาไปตรวจโรคที่โรงพยาบาลนะคะกรุณาไปตรวจโรคถือบัตรทองนะคะไปตรวจโรคนะคะเพราะว่าหมู่เจ้าคือสิป่วยแล้วล่ะนะคะผู้ใดยวบข่อยผู้ใดบ่หัวแสดงว่าไข้นะคะแสดงว่าไข้ขิ้งฮ้อนนะคะกรุณาไปหาซื้อยาพารายาทิฟฟี่ยาซาลามากินนะจ๊ะผู้ใดมาซื้อเลขอยู่นี่มันบ่แม่นหม่องซื้อเลขมันเป็นหม่องแนวทางนะคะอันสิซื้อก็เข้าไปในกลุ่มนะคะโอเคนั่นเห็นบ่กำลังฟันเลขให้หมู่เจ้าอยู่หมู่เจ้ากับผ้าข่อยฝอยนี่เห็นบ่นี่ข่อยสีแล้วเป็นบ่นี่84 84มักคือกันกับพี่บิวแต่ว่าเราอาจจะเลข84มื้อนี้ข่อยมักคือกันข่อยเขียนไปข่อยคือกันห้ามออก84สิว่าข่อยบ่แม่นบ่ได้สิบ่แม่นข่อยบ่ได้ช่วงหลังๆนี่อีน้อยนี่ค่อนข้างที่จะมักออเบลเด้เพราะว่าเราแม่นเด้ช่วงนี้เราแม่นแท้เด้อีหลีเราเป็นแม่นแม่นแต่คือมาสวยแท้เนาะอาจารย์คนสวยอีหลีสวยคือผู้เขียนนี่ล่ะสวยคือผู้เขียนเลขกับงามคือผู้เขียนนี่ล่ะ86 89ถ้าบวกลบแต้มหนึ่งเนาะก็สิเป็น89เด้นี่89เนาะนี่เห็นบ่นี่เฮาก็ต้องเอา89มาเจาะออกเลขงามออกมาเลย89ออกมาเลยน้อยนะ89 แต่ถ้ามาออกไทยนี่เจ้าอย่าหวังว่าเจ้าจะได้เงินนะ เจ้าไม่มีทางได้เงินกับเลข89นะ ค่อยบอกเลยนะ เปิดวันแรกเว็บก็อั้นเลยนะ เลขอั้นเลยนะ เลข89นี่ อันนี้คือใบเต็ม ผู้ใดที่อยากได้ใบจริงฟังทั้งนี้นะคะ ใครที่อยากได้ใบจริงของซ้อสุมิใบงามๆใบที่สามารถส่งไปอ้างแม่ใหญ่ห่มม่วงได้ส่งไปอ้างหมู่ส่งไปแบบว่า เอาไปเมาม้อยเวลาถือกับว่าเอ้ยกูถือเลขของซ้อสุมิแล้วกูอยากอ้างยังสีส่งไปแบบโพสให้คนสั่งผู้ใดที่อยากเอาโพสให้คนสั่งนี่คือต้องเข้าไปในกลุ่ม